Work from home ตกงาน อยู่บ้านไม่มีเงิน ทำยังไงดี
ทำยังไงดี
วันนี้นะครับผมมี ห้า อาชีพออนไลน์มาแนะนำครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ห้า อาชีพนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน เพราะว่าบางคนไม่อาจจะสามารถทำได้ แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีหนึ่งในห้าอย่างนี้นะครับที่ ทุกคนนะครับสามารถนำไปใช้ได้อย่างน้อยหนึ่งข้อแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ส่งอาหาร Delivery อย่างที่หลายๆคนรู้ดีนะครับว่าแม้ว่าทุกอย่างจะชะลอตัวลง แต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของอาหารนะครับ เรายังต้องกินต้องใช้ ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ธุรกิจตัวนี้นะครับ มีผู้คนนะครับเข้ามาสมัครใช้งานกันเยอะ แล้วก็ทำให้เกิด รายได้ขึ้นอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ส่งอาหารผ่านโดยใช้ Food Panda Grab หรือว่า ไลน์ แมน นะครับ ตรงนี้เนี่ย บางคนตอนนี้ที่เข้าไปทำนะครับ ก็สามารถมีรายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ หลายพันบาทเลย ถ้าเพื่อนๆฟังข่าวนะครับ ก็จะพอได้เห็นแล้วว่า บางคนเนี่ยทำงานแค่ ครึ่งวันนะครับ ก็สามารถมีรายได้มากกว่า รายได้เต็มวันในช่วงเวลาที่ก่อนเกิดโควิดอีกนะครับ ถ้าใครมีความสามารถในการขับขี่จักรยานยนต์นะครับ ก็สามารถสมัครเข้าไปใช้บริการ แล้วก็สามารถทำเงินจากตรงนี้ได้ครับ ต่อไปข้อที่สอง ขายของออนไลน์ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย การออกจากบ้านมันก็ ความปลอดภัยนะครับน้อย เพราะว่ามีไวรัสระบาด เราจึงจึงต้องเซฟตัวนะครับ กักตัวอยู่บ้าน การขายของออนไลน์เนี่ยทำให้เรานะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าเนี่ยที่เราต้องการได้โดยที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับในการ ใช้งาน เราไม่ต้องออกไปเที่ยวหาสินค้านะครับ ไม่ต้องเสียเวลา นี่แหละมันเลยทำให้ธุรกิจตรงนี้นะครับ เติบโตขึ้น โดยเฉพาะสินค้าจำเป็นอย่างพวกเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยนะครับ ใครสามารถกระโดดเข้ามา ทำตรงนี้ได้ในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถจะทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลเลย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสินค้าอื่นอย่างเช่นพวกสินค้า เสริมสวยอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคนมีกำลังซื้อนะครับ เขาสามารถซื้อตรงนี้ได้เนี่ย เอาจริงก็ คนที่รักสวยรักงามนะครับ ปกติเขาต้องใช้อยู่แล้ว แม้ว่าจะเกิดวิกฤตยังไงเขาก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่ ถ้าใครมีความรู้ด้านนี้หรือว่าสนใจนะครับ ก็ลอง ลงมาทำการตลาดดู ผมว่าสามารถสร้างรายได้ให้ กับคุณได้อย่างแน่นอน ต่อไปข้อที่สามนะครับ แอดมินออนไลน์ มันก็จะสืบเนื่องมาจากข้อที่สองนะครับ เมื่อมีคนคนหนึ่งลงมาขายสินค้า แล้วก็สามารถทำการตลาดแล้ว ขายสินค้าได้เยอะๆ มีลูกค้าทักเข้ามาเป็นจำนวนมากเนี่ย มันจะทำให้ ตอบคนเดียวไม่ทันนะครับ เขาก็ต้อง เขาก็จะต้องรับสมัครแอดมินเพิ่มเข้ามา ตรงนี้แหละครับ ถ้าใครมีความสามารถในการสื่อสารการพูดคุยในการโน้มน้าวใจนะครับ สามารถสมัครเข้าไปเป็นแอดมินเพจ หรือว่าแอดมินของเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นพวก Shopee Lazada อะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นแอดมินให้เขาเนี่ย เราก็จะสามารถทำเงินจากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแอดมินแพ็คของอะไรพวกนี้นะ แพ็คของส่งของอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลย ก็จะเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางนึง ต่อไปข้อที่สี่เขียนบทความ อันนี้เนี่ยคือเหมือนจะเป็นเบสิกมากเลยนะครับ ถ้าใคร เป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าจะต้องมีความรู้เนี่ยหรือจินตนาการนะครับในสมองเนี่ยมากมายเลย เราสามารถนำสิ่งนั้นเอามาเขียน เล่าให้ผู้อื่นฟังหรือว่าอ่านได้ ซึ่งช่องทางที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมี Blockdit แล้วก็ ทู ไอ ดี นะครับพวกนี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายเว็บไซต์นะครับที่ ให้เราลงไปเขียนข้อมูลเนี่ยแบบฟรีๆเลยแล้วสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ถ้าเข้าเกณฑ์ตามที่เขากำหนดนะครับ เราจะสามารถรับรายได้จากตรงนี้ได้ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ และปิดท้ายด้วยข้อสุดท้ายข้อที่ห้าคือติวเตอร์ออนไลน์ เอาจริงๆตรงนี้นะครับ ถ้าใครเป็นครูเป็นติวเตอร์อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนจากสอนออฟไลน์ปกติมาเป็นสอนออนไลน์ คุณก็จะสามารถทำเงินจากตรงนี้ได้เผลอๆนะครับ สามารถสร้างเงินได้เยอะกว่าแบบออฟไลน์อีก เพราะว่าออนไลน์เนี่ย เราไม่จำกัดปริมาณนักเรียนนะครับ จะเข้ามาเรียนกี่ร้อยคนพันคนก็ได้ จากปกติอาจจะสอนสักได้สักคลาสหนึ่งสามสิบคน เปลี่ยนมาเป็นเรียนออนไลน์เนี่ยอาจจะเรียนได้ห้าสิบ หนึ่งร้อย โดยที่ เราสามารถ ปรับราคานะครับให้มันต่ำลงกว่าแบบออฟไลน์ก็ได้ แต่เราสามารถรับปริมาณนักเรียนเยอะๆได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถสร้างเงินจากตรงนี้ได้เยอะขึ้น แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถถามตอบได้ แบบ two way นะครับ แล้วนักเรียนเนี่ยยังสามารถมา ย้อนเรียนได้ตลอดอีกด้วย มันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราติวเตอร์เราครูติวนักเรียนก่อน เลื่อนระดับชั้น หรือว่าก่อนสอบอะไรพวกนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้หมดเลย ผมเชื่อว่าในหนึ่งในห้าข้อนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาชมนะครับ ถ้าข้อไหนสามารถทำได้นะครับ ก็ลองนำไปทำเลยอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับ เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทาง และเดี๋ยวถ้าผมมี แหล่งหารายได้ดีๆนะครับ ผมก็จะนำมาบอกเล่าแบบนี้อีก ผมป๊อปอดิศรพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ